อ้าวเป็นไงล่ะจ๊ะมาถูกทางแล้วป่ะเนี่ย พอแล้วมันน่าจะใจตังรถตังคนนะนี่นะ หนตังงัวของตังควายเตียวแหน่เนี่ย
รถเกือบแล้ววะเนี่ยบอก
เตียวดอยแบบนี้นี่ บุตรบุตรช่วยช่วยท่านไม่ได้นะครับ นั่น อีเลเปิลแล้วครับ <laughs> แค่บูทพี่ไปสองกิโล ผาแง่มครับ ดอยขาลากครับผม นี่ครับกุหลาบพันปีครับใกล้ๆเลยครับ โอ้สวยงามครับผม สีแดงสดใสครับ ได้ไหมไทย
วัวเตียวควายเตียวอ่ะ
เจ้าผมตั้งรถแล้วก็แบบนี้ ผมตั้งงูผมตั้งควายแล้วก็แบบ ไม่ขึ้นได้ป่ะ อ้าวเป็นไงล่ะจ๊ะ มาถูกทางแล้วป่ะเนี่ย อันนี้พอแล้วมันน่าจะใจตังรถตังคนนะนี่นะ ผมตั้งงัวของตั้งควายเตียวแหน่เนี่ย <laughs> ขอวิวก่อนครับ กำลังส่งสายสืบไปสำรวจเส้นทางอยู่ หายเซฟเราตกดอยไปแล้วก็ พอสำรวจเส้นทางมาแล้วครับไปมาได้ครับผม
แต่มีหนทางนะมี
หนทางมีครับแต่มันขึ้นมาได้ มันมันอุกเกินครับ <laughs> มาหนทางควายหนทางงัวปะเตียวนะเนี่ยไม่ใช่หนทางโคนแล้วเนี่ย
ถอยเอาพี่เนาะ
มาปิกะ
นะฮะ
รถไอ้น้อยไอ้หมายง่ายกะรถสูบมัน ไปเตียวไปตะกี้ได้ถึงแล้วก็บ่า <laughs> เออ ใครจะหูผลลัพธ์เนาะ ต้องลองครับผม ยุ่งเหรออ่ะ
หนึ่งสอง ฮะ ฮะ ผมรอบผมรอบอ่ะ
หนึ่งสอง
หนึ่งสอง
จบไป ไป เดิน ฮะ เดินอะไรเนาะ <laughs> โอ้ ยฝั่งนี้เลิกเว้ย ว่าแบบแปลงเกตหอยไม่พอจะได้ ฮะ
จะลงไปแล้วกะ
ลงอย่างโอ้มาต้องถึงไงตัวยอมการแล้วเหรอ
ยังครับ
ฮะ
จะจดจบนี่ไปได้เหรอ
จะเอารอบที่สามนี้อ่ะ
จบนี่ได้เหรอ
ได้กะไม่อยาก ว่าอะไร
จีจีเลยอ่ะ
เตียวเนาะ เตียวก่อน
นี่นี่เปิดไปที่ครับผม จะไปเทียบของจีนหรอ
คนนี้คนนี้ก็ถอดใจแล้วเนอะที่การเตียวแม่ นี่ครับหลุมครับ อันนี้หนทางก็เตียวจากตรงหลุมขึ้นมาครับจากหมู่บ้านนะ
เดทก็ส่งมาส่งมา
ถ้ามาสักเกินสักโหคนนี่สู้อยู่กับแซงแซงเมื่อกี้ อ้างเหรอ
สวยงามครับ
นี่มันดอกนะ
ไปเลย น้องปืมแล้ว
เขารถเกือบแล้ววะเนี่ยบอก
เตียวดอยแบบนี้นี่ บุตรบุตรช่วยช่วยให้ไม่ได้นะครับ นั่น อีเลเปิลแล้วครับ <laughs> แค่บูดพี่ไปสองกิโล ครับผมสบายครับผมผมเตรียมมาเพื่องานนี้นะครับ ตัวเอง <laughs> สตาร์ทดอย เตรียมจ่ายลูกบ้านมาแล้วว่าต้องได้เตียว
กัดเต็มปอด
เพื่อวิวสวยๆครับ
กัดเต็มปอดครับ
อากาศดีนะครับ
เต็มปอด
วันนี้โชคดีฟ้าเปิดครับ อากาศเจอใหม่กันแล้วหนาวครับ อากาศดีครับ ไปเข้ามาแอวกับแม่เนอะ อำเภอแม่วางเชียงใหม่ครับไทยเที่ยวไทยครับผม ผาแง่มครับ ดอยขาลากครับผม <laughs> รอบที่สอง
สามหัว
<laughs> ก้อยถอยเข้ามาสามรอบรอบนี้ละ ตะกี้พอจะปิกแล้วว่ะ มันได้เยอะมันจะมีเป็นสามสี่รอบไปเลยเนาะ ปอกะ <laughs> ขอนั่งกันด้วยเว้ย ยกขามาขึ้น เอาเลยครับ
ลอยผมให้สอนผมช่วยเนอะ
ผาแง่มถึงแล้วครับ คุณพระประธาตุครับ เห็นประมาณเกินกิโล เอาสู้ๆ ไปให้สุดและหยุดที่ขาลากครับผม เลยจะจี้ให้พอครับดอกกุหลาบพันปีครับ
นอนเนี่ย
นี่ครับกุหลาบพันปีครับใกล้ๆเลยครับ โอ้สวยงามครับผม สีแดงสดใสครับ ต้นเพิ่นจะเป็นอย่างนี้ครับ บ่อปอสูงครับ ดูก้อนเมฆครับกำลังไหล โอโซนสุดยอดครับบรรยากาศดีนะครับ สวยงามทั้งสองฝั่งนะครับ มีเนินเดียวได้ครับที่รถขึ้นมาได้ครับถ้าขึ้นเดินท่านได้นี่ โอ้ประเดี๋ยวนี้สบายแล้วครับขี่ได้สบายแล้ว ที่นี่โอ้ผมบอกเลยว่าเย็นนะครับ บรรยากาศสุดยอดครับ อากาศดีมากๆครับ พอจะมานี่ต้อง ฟิตร่างกายให้แข็งแรงหน่อยนะครับ <laughs> มันได้เตียวไก่ครับ อ้าว ไงล่ะท่าน ถึงขั้นถอดบูทครับผม <laughs> อ๋อเนินน้อยๆเนิน
น้อยทดสอบมัน
<laughs> ตอนนี้เป็นจะบ่ายสองโมงครับ ยังมีทะเลหมอกอยู่ครับ
เดี๋ยวกี่โมงเกม
นี่แหละครับธรรมชาติครับ ขอบรรยากาศครับ
โอ้เย็นมาก
เย็นขนาดครับ
เหมือนเปิดแอร์อยู่ที่บ้าน
มาแอมเนินเดียว ได้ถึงแล้ว หมอประจูดอ่อนนะครับ หมอห้ามค่อยสู้ละ <laughs> ต้องอาศัยศรัทธาด้วยครับผม คนท่านนี่เกือบแก็บมาเอาแล้วขว้างหน่อยมูน่ะ เตียวตีนปลาเอาพูดละ <laughs> น่าสงสารเหลือเกินเธอโดนทิ้งขว้าง <laughs> รู้สึกว่าจะแต่งตัวมา ผิดสถานที่นะนี่นะ <laughs> คุณการหมอปูนพูดแหละเกือบกับซอยแล้วพูดละ ไปแหมเอื้อกหนึ่ง ไป <laughs> หมด หมดครับ ที่นี้โหดครับผม ถนนก็โหดครับ เตียวเขาทำโหดกว่า เยี่ยม ดูครับแดดกับแดด หมอกกับหมอก มาเลยท่านจะถึงแล้ว จะถึงแล้วมาดอยสามหม่อนนี่แล้วล่ะ โอ้โห นี่ครับยอดผาแง่มครับ แต่มหันยอดครับเป็นหมอกครับ ฝั่งนี้มหันอย่างเลยครับ หมอกเกิน ใจสู้หรือเปล่า สวยงามครับ ธรรมชาติล้วนๆครับ กุหลาบพันปี เอาละครับนาทีระทึกใจมาถึงแล้วครับ แล้วเรามันมีคนเตรียมมาอยู่เหรอ เปิ้นมาทางใดเนี่ย ฮะ
เรา
เปิ้นมาทางใดเนี่ย
อันนี้ขี่รถเครื่องมาเหรอคะ
รถเครื่องจอดรวมมาเตียวกันมาครับ
อ๋อ นี่จอดรถพุ่นที่สตรอเบอรี่อัน บนบ้านสามหลักเจ็ดหลักขนาด
เตียวมาไก่กว่าครับ
กายค่ะ ครึ่งดอยจะอี
แล้วผาแง่มนี่อยู่ไหนครับ
ตรงเนี้ยค่ะ แถวเนี้ยค่ะ
อ๋อ
อันนี้สุดแล้วไหมครับ
สุดๆแถวเนี้ยค่ะ พระธาตุนี่ก็สุดแล้วค่ะ
อันนี้ทีมงานนี่เกือบแก็บมาเอาแล้วเตียวอะ
ผมว่าที่ อะไรหมอกหมอกของแต่
ถึงแล้วครับผม พระลมมาท่าขูนวาง
นี่ โอ้
โอ้
นักนักว่าก็พี่
แต่ว่า
นี่จุดหมายของเรา
เป็น เป็นหม้อครับหมานสักอย่าง <laughs> มีคนเปิดมาไหว้พระธาตุด้วยครับ
กำลงนี่สบายแล้ว
อืมอืมคิดว่าอ่านแก ท่านคิดแบบนั้นหรือ แต่กระหม่อมไม่ได้คิดแบบนั้นนะ
ขี่ ขี่แล้วเครื่องแม่ไม่ได้จ่วยเลยอะ
ตอนนี้มาถึงแล้วนะครับพระธาตุครับ เดี๋ยวเราจะไหว้พระธาตุดูกันครับ เตรียมธูปมาด้วยครับ
แสนมาสองสามคนยังปักสองแสนเอาแสนเลย
ต้องแสน ตัวหัวเราคนหนึ่งเจ็ดน้ำผม
ครับเดี๋ยวเก็บภาพบรรยากาศรอบๆให้ดูครับ
นั่นพี่อะไรพูดเลย
ฮะ ไหวแก
เลย
กินแตงเขากินแตงเขา ไป เป็นใครให้จ้า
ไปหน่อยนะครับ
พี่แต่มีตังลงนะแต่อันตรายมากผมเลยมาลงแล้ว
ฮะ ไหวแกแค่ตรงนี้ก็พอแล้วแก
นะพี่นะผามันอยู่หน้าเนี่ยเนี่ย
แต่ไอ้คงบอกไปแล้วดูครับ ข้างล่างนี่หมอหันต้องลุ่มนะครับผม ถ้าตกลงไปนี่มันต้องพูดถึงนะครับ
นะพี่เนี่ยให้ผาแง่มนะ
โอ้โหสุดยอด
ตอนแรกน่ะ
มันมันมันมืดไปหน่อยครับ
ไม่พี่
เป็นหมอก
อ๋อหมอกมันตีสองฤดูนี่อ๋อปีนี้แต่บอกไม่เนี่ย
ก็ฟ้าฝั่งนี้กำลังเปิดครับ
เจ้ามีแค่ฤดูนึงเนี่ย
นี่ครับจะเป็นสาเหตุที่มันฮ้องว่าผาสองฤดูครับ ฝั่งนี้นี่ยังหันไปไกลอยู่ครับแต่ฝั่งนี้นี่มันหันสักอย่างครับ แบบนี้แล้วครับ ฝั่งนี้ฟ้าเปิดแล้วครับ
เจอหมูป่าน้อยเนาะ
ข้างล่างท่านเป็นดอกพญาเสือโคร่งครับที่สีขาวๆครับ ไก่ไปหน่อยมันก็มาหันก่อน
เดี๋ยวนึกว่าได้อย่างนี้เราเก็บ
ที่นี่บานแล้วแต่ที่ขุนวางข้างบ่บานนะครับ นี่ถ้าจะหนาวกว่า
ก็ค่อยพอมองเรื่องไปหมดละ
นี่แหละครับผม
หนึ่งสองสาม เดี๋ยวตั้งนะครับผม หนึ่ง สองสาม
ถ่ายข้างนอกมาก่อน
นะครับหนึ่งสองสาม แบบนอนนะครับผม หนึ่งสองสาม นะครับผม
ขอบคุณครับ พอดีมาเจอน้องๆเปิ้นมา ไหว้พระธาตุเหมือนกันครับ นึกว่าไปเจอขายละเดินไก่นะหน่อยไก่ขนาดครับ ยังอันนี้เปิ้นเป็นไม่ยิงนะครับโลนครับขนาดผมเป็นปัจจัยเตียวขาผมไปเกี่ยวครับ พักก่อนครับเตียวไปได้ครับเกี่ยวกินขาครับผม มันเทิงหลังงานนี้ มาได้ท่านขาลงสบายเลยเหรอ
บายหน่อย
สบายหน่อย
หน่อยเดียว
โอ้
ผมนึกขอโทษเกิร์วี่
อันหนึ่งก็เกือบมาใส่แล้วครับ <laughs> กลายเป็นเกือบใส่โคนแล้วนะไม่ใช่คนใส่เกือบ ครับผมตอนนี้กำลังจะเดินทางกลับครับ เตียวปิกตังเก่าครับ กำลงนี่จะสบายเลย กำคืนหน่อย ครับผม มาถึงรถแล้วครับเตียวมาถึงรถแล้วครับ ใช้เวลาเตียวจากที่รถนี่ขึ้นไปหาพระธาตุประมาณชั่วโมงหนึ่งครับ ระยะทางก็น่าน่าจะมีกิโลอยู่ครับ กอมไปนี่จะจ้าหน่อยครับกอมปิกจะเวยหน่อย เนินนี้แย่ครับเป็นก้อนหินครับ เอาไงล่ะท่าน ไปทางขวาน่าจะง่ายกว่าครับ ให้รถง่ายไปก่อนครับมารถน้อย เอาไป เย้ เย้ เอาเรื่องอยู่เนอะ หมดแหงครับเดี๋ยวรอกันเดียว เอาเรื่องครับเนินนี้ เล่นซะเหนื่อยเลย โดนกิ่งไม้กะ เฮ้ย ถึงขั้นกล้องเอียงครับ ไม่เป็นไรเราสู้ได้ โอ้ สวยงามครับ สุดยอดบรรยากาศครับ ตอนเย็นๆครับ สี่โมงกว่าๆ
โอ้รู้ป่ะพี่ ที่ไหนก็
มีนั่นคือมาได้เว้ย
นะ
มีน่ะ
แต่ผมก็ปักงานกันเนาะ
ได้ลงเฟือเว้ย
ผ่านไปหินละโอ้ แหงโซ่ปอละ โดนเห็นหนึ่งดอก
ครับผมทีมนี้ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวเอาไว้เจอกันทริปต่อไปครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมันด้วยครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานครับผมสวัสดีครับ
ครับผมครับ
มาเจอกันที่ต่อไปครับ